ดีปลีเป็นพืชเมืองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีถิ่นกำเนิดที่เกาะโมลัคคาส ในมหาสมุทรอินเดีย ได้มีการนำมาปลูกและเกิดการแพร่กระจายในทางตอนใต้ของประเทศไทย รวมถึงในประเทศมาเลเซียและอินเดีย ผลดีปลีสามารถใช้รักษาช่วยขับเสมหะลดอาการคันคอลดอาการไอ ช่วยลดไข้หวัด แก้อาการปวดฟัน แก้พิษอัมพฤกษ์ อัมพาต แก้อาการปวดเมื่อย แก้เส้นเอ็นดึงรั้ง แก้ท้องร่วง ช่วยขับลมในลำไส้หรือระบบทางเดินอาหาร แก้อาการจุกเสียดแน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อ แก้อาการคลื่นไส้อาเจียน แก้หอบหืด แก้ริดสีดวง แก้เป็นลมวิงเวียนศีรษะ ช่วยบำรุงธาตุใช้เป็นยาขับระดูและยาธาตุ รากดีปลีแก้พิษอัมพฤกษ์อัมพาต ช่วยลดไข้แก้พิษคุดทราช แก้ท้องร่วง แก้อาการจุกเสียด แก้โรคลำไส้ใหญ่อักเสบ แก้ธาตุไม่ปกติช่วยระบายแก๊สในกระเพาะอาหาร เถาดีปลีขับเสมหะแก้ปวดฟันปวดท้องจุกเสียดแก้ท้องขึ้น แก้อืดเฟ้อแก้ท้องร่วงฝนน้ำทาแก้ฟกช้ำ แก้ปวดไม่ตามตัวแก้ทางเดินปัสสาวะไม่ปกติอัมพฤกษ์แก้พิษงู ใบดีปลีแก้หืดไอแก้ปวดเมื่อยแก้เส้นเอ็น ดอกดีปลีแก้อาการคลื่นไส้แก้ลมวิงเวียน แก้อัมพาตแก้เส้นอัมพฤกษ์ใช้เป็นยาธาตุช่วยขับลมในลำไส้แก้ท้องร่วงแก้ปวดท้องแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อแก้โรคหืดหอบช่วยขับเสมหะแก้ไอแก้โรคหลอดลมอักเสบแก้โรคริดสีดวงทวาร ลักษณะทั่วไป ต้นดีปลีจัดเป็นไม้เถามีรากฝอยออกบริเวณข้อเพื่อใช้ยึดเกาะและเลื้อยพันเถาค่อนข้างเหนียว และแข็งมีข้อนูนแตกกิ่งก้านสาขามากเจริญเติบโตได้ดีในที่ชุ่มชื้นมีแสงแดดรำไร ใบดีปลีมีใบเป็นใบเดี่ยว ลักษณะเป็นรูปไข่แกมขอบขนานใบมีสีเขียวเข้มเป็นมันปลายใบแหลมโคนใบมนขอบใบเรียบเป็นคลื่นเล็กน้อยใบกว้างประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตร และยาวประมาณ เจ็ดถึงสิบ เซนติเมตร มีเส้นใบออกจากโคนประมาณ สามถึงห้า เส้น ส่วนก้านใบยาวประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ดอกดีปลีหรือผลดีปลีผลสดมีสีเขียว เมื่อสุกแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีแดงลักษณะของผลอัดกันแน่นเป็นช่อรูปทรงกระบอกโคนใหญ่กว่าปลายไม่มากปลายเล็กมนผลมีความยาวประมาณ สองจุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร และมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ห้าถึงแปด เซนติเมตร ผิวของผลค่อนข้างหยาบและมีเกสรตัวมีติดอยู่ผลใหญ่มีเมล็ดเดียว โดยเมล็ดมีขนาดเล็กมากลักษณะกลมและแข็งผงของผลมีสีน้ำตาลมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวมีรสเผ็ดร้อนคงปรานิยมเก็บผลมาใช้เมื่อผลเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนำมาตากแดดให้แห้ง ส่วนที่นำมาใช้เป็นยาสมุนไพรได้แก่ส่วนของดอกใบผลแก่จัดแต่ยังไม่สุกหรือตากแดดให้แห้งเถาและรากดีปลี การขยายพันธุ์ดีปลี ดีปลีเป็นไม้เลื้อยที่ชอบพื้นที่ชุ่มดินร่วมซึมไม่มีน้ำท่วมขังสามารถเติบโตได้ดีในทุกสภาพดิน จึงเห็นได้ในทุกภาคของไทย การปลูกและการดูแลดีปลีต้องเตรียมหลักให้เลื้อยพันธุ์ตั้งแต่ปลูกหลักควรมีความสูง หนึ่งจุดห้า เมตร ถ้าสูงเกินไปจะเก็บเกี่ยวยาก จะใช้เสาปูนก็ได้แต่ดีปลีจะไม่ค่อยกอดในระยะแรก เนื่องจากเสาปูนร้อนและไต่พันธุ์ยากกว่าขึ้นต้นไม้ ถ้าจะใช้ต้นไม้บางชนิดเป็นหลักก็มีต้นทองหลางที่เหมาะมาก เนื่องจากทองหลางโตเร็วตัดยอดตัดกิ่งบังคับความสูง ได้วิธีใช้ให้นำต้นทองหลางมาปลูกลงไปก่อนพอต้นทองหลางโตเป็นร่มแล้ว ก็เอาดีปลีมาปลูกที่โคนเมื่อทองหลางแตกยอดก็ตัดยอดไม่ให้สูงไปกว่านั้น ดีปลีจะเอายอดหรือไหลมาชำก็ได้แต่นิยมใช้ยอดมากกว่า เพราะให้ผลผลิตได้เลยถ้าใช้ไหลปลูกใช้เวลาหลายปีกว่าจะออกดอกยอดที่จะนำมาชำ ให้ใช้ยอดกระโดงหรือเอายอดที่แยกออกด้านข้างตัดต่ำกว่ายอดลงมาห้าข้อแล้ว เอาดินเหนียวหุ้มสองข้ออหลังเพื่อเพิ่มความชื้นให้แตกรากเร็วขึ้นไม่เช่นนั้นจะเหี่ยวเฉาจากนั้นจึงนำยอดไปชำลงในถุงจนกระทั่งแตกรากแล้ว จึงนำไปปลูกที่โคนเสาหรือต้นทองหลางอาจต้องใช้ลวดหรือเชือกมามัดหลวมๆในระยะแรก คอยรักษาความชุ่มชื้นในดินให้สม่ำเสมอ ในระยะแรกอย่าให้น้ำท่วมขังเมื่อต้นแข็งแรงจะออกราก มาช่วยก่อหลักถ้าปลูกกับเสาก็ตัดเชือกออกได้ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักคลุกดินรอบโคนต้นจะช่วยให้แข็งแรงและเติบโตดี การเก็บเกี่ยวดีปลี ถ้าดินมีความชุ่มชื้นได้น้ำตลอดปีไม่แฉะเกินไปจะออกดอกได้ผลทั้งปีหน้าฝนผลจะดกแต่การตาก ให้แห้งทำได้ลำบากหน้าแล้งผลผลิตลดลงแต่เก็บเกี่ยวตากแห้งได้สวยกว่าส่วนที่เก็บเกี่ยวคือผลจะเก็บเมื่อผลกลางอ่อนกลางแก่คือเริ่มมีสีแดงเรื่อๆปนเขียว เป็นระยะที่ดีปลีมีกลิ่นฉุนจัดที่สุด ถ้ารอให้สุกแดงจะเละเกินไป